สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ อาจารย์เข้าคู่เงินปอนด์เยนนะครับผม เป็นจำนวน 20 หลอตนะครับ ซื้อขึ้นนะครับ วันที่ 29 เดือน 4 นะครับ 2021 นะครับ ก็เป็นช่วง Pre London Session นะครับผม ได้กำไรมา 6,460 ดอลนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 230,000 บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับ เรามาดู time frame week กันก่อนนะครับ time frame week ก็ มีไส้ทางด้านบนนะครับ จะเห็นว่าจังหวะที่เขา take profit นะครับ เป็นจังหวะที่ปลายไส้ของแท่ง time frame week พอดีนะครับผม ต่อมาเราไปดู time frame day กันนะครับผม ก็ time frame day ก็พักตัว 1 วันนะครับ หลังจากที่เบรกขึ้นมาเต็มแท่งนะครับผม แล้วเขาก็ยืนเหนือแนวต้านด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ถ้าเบรกไปได้นี่ ยิ้มเลยนะครับผม แล้วก็ มีไส้ให้ขึ้นไปเติมนะครับ เป็นไส้ทั้ง time frame day แล้วก็ week นะครับผม ต่อมาเรามาดู 4 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงก็จ่อๆเบรกนะครับผม 1 ชั่วโมง ตอนนี้ 1 ชั่วโมงกับ 30 นาทียังไม่เบรกออกจากกรอบนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับเขาจบข้างล่างแนวรับนะครับผม ตอนนี้ time frame 15 นาทีก็พักตัวนะครับผม เป็น ตัวบวกเลย เป็น doji นะครับผม แต่จะเห็นว่าจังหวะที่เขาเข้านะครับ เป็นจังหวะ break time frame ใหญ่นะครับ โดยที่แท่งเทียนเขายังไม่ จบเหนือแนวต้านนะครับ นาทีที่เขาเข้าก็เป็น 8:49 นาทีนะครับผม เนี่ยจังหวะนี้เขาเข้าไปแล้วนะครับ Stop loss เขาก็อยู่ปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ ประมาณ 110 จุดนะครับผม จะสังเกตได้ว่าเวลาเขา ตั้ง stop loss นะครับ เขาจะนึกถึง ขาดทุนก่อนนะครับ เขา ไม่ได้นึกถึงกำไรก่อนนะครับ เขาคิดว่าเขาจะขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับผม จังหวะนี้ก็เบรก ขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้ 30 นาทีจบแท่ง 1 ชั่วโมงจบแท่งนะครับ จบเหนือแนวต้านแล้วนะครับผม แล้วก็ break time frame ใหญ่นะครับ จะเห็นว่าจังหวะนี้ เขาขึ้นไปโดยที่ไม่ได้ลงมาทำไส้นะครับ แสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เขาควรจะขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ควรจะกลับมาที่ low ของแท่งปัจจุบันแล้วนะครับ ก็ จากที่เราตั้ง stop loss ไว้110 จุดนะครับผม อันนี้เราเอามาไว้ที่ทุนได้เลยนะครับ จังหวะนี้เขาก็ถือไปต่อนะครับ เพราะว่า time frame ใหญ่อย่าง day แล้วก็ week นะครับ มีไส้นะครับผม ให้เราขึ้นไปเติมนะครับ นี่นะครับผมขึ้นมาจังหวะขึ้นมาเติมไส้นะครับ 4 ชั่วโมงมีไหม จะเห็นว่าซ้ายมือมีแนวต้านนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ time frame day กับ week เขามีไส้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทะลุไปได้ นะครับผม คือเรียบร้อยถึงเป้านะครับ เบรกไปต่อนะครับผม ก็นี้ก็เป็นจังหวะ impulse นะครับผม จะเห็นว่าเขาเข้าตั้งแต่แท่งเทียน ยังไม่จบแท่งนะครับ แล้วก็ลุ้นให้ขึ้นไปเติมไส้ time frame ใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจังหวะที่เขา เลือกที่จะถือมากกว่า ทำกำไรแบบ100จุด150จุดอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ